Blox Fruits ร้านค้าไม่ลับโลกหนึ่งจุดแรกเกาะเริ่มต้น อยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับท่าเรือ NPC มีชื่อว่า Sword Dealer ขายคาตานะในราคา 1,000 เบรี และขาย cutlass ในราคา 1,000 เบรีเช่นกัน จุดต่อไป Middle Town NPC อยู่ตรงบริเวณนี้ มีชื่อว่า Weapon Dealer ขาย slingshot หรือว่าหนังสติ๊กในราคา 5,000 เบรี ขาย musket ในราคา 8,000 เบรี และขาย flintlock ในราคา 10,000 เบรี ที่เกาะ Pirate Village จุดขายจะอยู่ตรงบริเวณนี้ NPC มีชื่อว่า Sword Dealer of the West ขาย Dual Katana ในราคา 12,000 เบรี และขาย Iron Mace ในราคา 25,000 เบรี ที่มารีนฟอร์ดจุดขายจะอยู่ตรงบริเวณนี้ NPC มีชื่อว่า Advanced Weapon Dealer ขาย Refine Slingshot ในราคา 30,000 เบรี ขาย Refine Flintlock ในราคา 65,000 เบรี และขาย cannon ในราคา 100,000 เบรี ที่เกาะหมู่บ้านหิมะ จุดขายจะอยู่ตรงบริเวณนี้ NPC มีชื่อว่า Sword Dealer of the East ขาย Triple Katana ในราคา 60,000 เบรี และขายไพ่ในราคา 100,000 เบรี ที่เกาะท้องฟ้า จุดขายจะอยู่ตรงบริเวณนี้ NPC มีชื่อว่า Master Sword Dealer ขาย Dual Handed Blade ในราคา 400,000 เบรี และขายบิเซนโตในราคา 1 ล้านเบรี